ยังไม่จบสิ้นง่ายๆนะฮะสำหรับหนี้สินของคุณติ๊ก บิ๊กบราเธอร์อดีตภรรยาของพี่หนุ่มศรราม ก่อนหน้านี้ฝ่ายชายออกมาโชว์ใบหย่าขอประกาศจบสถานะสามีภรรยา เพราะอีกฝ่ายหนึ่งติดการพนันออนไลน์นะครับมีเจ้าหนี้ตามมาทวงถึงบ้าน แม้ว่าก่อนหน้านี้นะฮะคุณติ๊กจะออกมายอมรับแล้วล่ะอย่างที่บอกไป 3.5 ล้าน ล่าสุดมีเจ้าหนี้อีกรายหนึ่งโผล่เข้ามาใน Facebook ส่วนตัวเลยทวงถึง Facebook ฮะ
โดยบุคคลดังกล่าวนะครับอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นวินมอเตอร์ไซค์ครับที่พาคุณติ๊กไปกู้หนี้นอกระบบเป็นจำนวนเงิน 50,000 พร้อมกับมีการแนบแชทไลน์ที่คุยกับคุณติ๊กนะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง พร้อมกับบอกว่าคุณติ๊กเนี่ยได้ขอให้ตนเปิดบัญชีให้ด้วย โดยให้ค่าตอบแทน 2,000 บาทครับและที่ต้องมาร้องกับคุณศรรามเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ลำบากมากๆเลย ออกไปขับวินก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเจ้าหนี้จะมาตามทวงหนี้ครับ
เอาแล้วนะครับพร้อมกับบอกรายละเอียดอย่างนี้ บอกว่าตอนนี้10 กว่าวันแล้วคุณติ๊กเนี่ยไม่ได้จ่ายดอกเลย พี่เป็นคนกลางก็โดนเจ้าหนี้มาตามถึงบ้านมาเฝ้าพี่ที่วินมอเตอร์ไซค์พี่ไม่กล้าไปขับวิน พี่เห็นคุณติ๊กออกรายการ2รายการเห็นวันก่อนคุณติ๊กบอกจะได้เงินจากการเป็นพรีเซนเตอร์ก็น่าจะเอาเงินมาจ่ายดอกให้พี่บ้างนะครับ แล้วก็ขอโทษศรรามนะครับที่ต้องมารบกวนเพราะไม่รู้จะติดต่อยังไงครับ
ด้านพี่ศรรามนะครับก็มีการเข้าไปคอมเมนต์ตอบกลับถึงบุคคลดังกล่าวนะครับว่าตนก็เห็นใจมากๆ แต่ตอนนี้เนี่ยตนได้หย่ากับคุณติ๊กแล้วนะครับแล้วก็อยากให้ติดต่อไปที่คุณติ๊กโดยตรงแทนเนี่ยก็จะดีกว่าครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ